ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางฮานอยมัดรวมของแม่น้ำหนึ่ง
วันที่ 3 กันยายน 2568 แนวทาง 3 ฮานอยวันนี้วิ่งรูด 7 กับ 9 ฟัน 9 จอ 79 72 70 98 90 และ 92 ชุด 3 ตัวตัดเล่น 792 720 และ 928
ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย แม่น้ำหนึ่ง เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ